สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมที่อยู่ข้างหน้านี้เป็น Seiko 5 นะครับผมเป็นตัว Seiko 7S ตัวคลาสสิกของเขาเลยนะครับ กลุ่มพวกนี้เป็น Seiko ที่เขาสะสมกันตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ผลิตแล้วไงนะครับผมกลายเป็นของ rare item คือของหายากอะไรแบบนี้นะครับ คือในงบที่ต่ำกว่าหมื่นเนี่ย นะครับตอนนี้ Seiko แทบไม่ได้แล้วอ่ะของแท้เลยนะที่ของประกันศูนย์ไม่ได้มันไม่มีแล้วคือเขา up ของขึ้นไปเป็นหมื่นกว่า 2-3 หมื่นหมดแล้วนะครับ ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นประเภทของสะสม เพราะว่ามันเป็นทรงแบบสมัยก่อนเนี่ยสมัยตั้งแต่พี่ยังรุ่นๆอยู่เลยนะครับผมสมัยก่อนนั้นจะมีแบบเยอะมากเลยนะครับทำมาหลากหน้าตาบางคนเขาก็ซื้อเก็บ เพราะว่ามันไม่แพงมากใส่แบบทำชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยแต่ทนนะใช้ได้นะครับ Seiko 5 มันดังอยู่แล้วไงนะครับ อย่างตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่เขาสะสมกันนะครับ เป็นสีสีนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีนะตัวดูนิดนึงนะครับ หน้าปัดเป็นสีดำนะครับ แล้วข้างในก็ขีบสีแดงนิดนึงเห็นไหมฮะ แล้วก็ไล่โทนเป็นสีเทาเนี่ย อย่างเงี้ยทรงแบบไอ้สีอย่างเงี้ยเขาเรียกบางทีเขาเรียกว่า speed timer เหมือนระบบจับเวลาอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้จับเวลาได้อะไรนะฮะตั้งเวลาหลังไม่ได้นะครับ แต่คือมันทำสวยงามว่างั้นดีกว่าเนาะโอ้มีบอกวันกับวันที่บนหน้าจอด้วยนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็เป็นระบบ automatic ไม่ได้ใช้ถ่านนะครับผม นะฮะข้างหลังจะเป็นฝาเปลือยนะครับเห็นไหมครับ สายเป็นลายนี้นะครับผมเนี่ยขนาดต้องบอกก่อนนะครับ Seiko 5 เนี่ยขนาดมันจะไม่ใหญ่อยู่แล้วนะครับผมตัวมาตรฐานตัวคลาสสิกเขาเนี่ยประมาณว่าจากซ้ายไปขวาต้องบอกก่อนนะครับ boy size นะครับย้ำนิดนึงนะครับก่อนสั่งดูขนาดก่อนดูจากไม้บรรทัดนะครับ boy size ไม่ใหญ่นะครับซ้ายไปขวาเนี่ยประมาณ 36มิลลิเมตรคือ 3.6 เซนถ้าเทียบกับเหรียญ10ก็ใหญ่กว่าเหรียญ10มาหน่อยนึงนะครับผมเนี่ยใหญ่กว่าประมาณเนี้ยนะครับเทียบกันนะครับผมดูขนาดนิดนึงนะครับไม่ใช่ใหญ่ประมาณ 43 มาตรฐานนะครับมันเป็น boy size นะครับไม่งั้นเดี๋ยวสั่งไปแล้วเดี๋ยวจะแบบเอ้ยทำไมมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับคือพี่จะแจ้งคืออย่างคลิปก่อนๆที่พี่ทำพวก Seiko 5 พี่ก็จะบอกตลอดนะครับลองดูก่อนนะครับบนหน้าปัดจะเป็นสีดำทั้งตัวนะครับผมแล้วก็มีพรายน้ำที่เข็มสั้นเข็มยาว อันนี้ดีอย่างนะครับตรงหลักเวลาเนี่ยครับตรง 12 1 1 12เนี่ยมีพรายน้ำหมดนะครับเพราะกลางคืนจะเรืองแสงหมดเลยนะครับการใช้งานไม่ได้ใช้ถ่านนะครับเป็นนาฬิกาเขย่า automatic เหมือนนาฬิกาโรเล็กอะไรแบบนั้นนะครับผมทรงแบบนั้นเลยนะครับ ลายสายนะครับผมเป็นสินค้าใหม่เลยครับของแท้ประกันบริษัท Seiko ประเทศไทย 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์จัดมาให้ครบหมดนี่ตัวเรือนเป็นเงานะครับผมกันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้านะครับแต่ไม่ใช่ในการที่เอาไปดำน้ำลึกมากๆแต่ Seiko มันดีอย่างนะคือระบบกันน้ำมันค่อนข้างดีมากนะครับคือถือว่าสบายใจวางใจครับซุยไปได้เลยนะครับแต่คนอย่าไปดำแบบลึกๆมากๆใส่แท้งกันแล้วกันนะครับไม่ใช่แบบนั้นมายมอยู่ตำแหน่งเลข4นะครับเดี๋ยวลองเขย่าดูนิดนึงนะครับในการเขย่านะครับ เดินแล้วใช่ไหมมันจะเดินแบบนี้ใช่ไหมเดินตึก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 ถ้าใช้ทำเดินกระโดดนะครับสนใจยังไงรบกวน add ไลน์แล้วสั่งทางนั้นได้นะครับหรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ทำให้ถูกโทรมาปรึกษานะครับผมมันจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี 19 แถวปิ่นเกล้าเปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผม ถ้าดูใน YouTube TikTok ทักมาในนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ตอบให้นะครับผมวันนี้เอาประมาณนี้แล้วกันครับถ้าหานาฬิกา Seiko 5 ในราคาหลักพันเนี่ยดูตัวนี้ได้เลยนะครับแนะนำครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ